สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็ ว่างนะคะ ก็เลยรีบทำวิดีโอซะก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีเวลาอีกนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึง empty product นะคะ ก็คือเป็นของที่พลอยใช้หมดแล้วนะคะ ก็จะมาพูดกันแต่ละชิ้นไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น ไม่มีเครื่องสำอางเลยค่ะ จะเป็นพวกสกินแคร์มากกว่านะคะ ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย Divinia Foam นะคะ อันนี้จะเป็น Cleanser นะคะ คือตัวนี้พอได้ คือพลอยเป็นคนผิวมันนะคะ บอกพื้นเพผิวก่อนว่าเป็นคนที่ผิวมันมากนะคะ พลอยก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรนะช่วงนั้นพลอยก็เลยส่งข้อความไปถาม ที่เขาใช้อะไรบล็อกเกอร์อะไรนะบล็อกแก๊งของปูเป้โซสวีทใช่ค่ะ ก็ส่งความไปถามพี่เขาแล้วพี่เขาก็แนะนำตัวนี้มานะคะ ซึ่ง พลอยก็ชอบแหละ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงมากรู้สึกจะประมาณ200กว่าบาทนะคะ แล้วก็ โฟมมันก็นิ่มดีค่ะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นที่แบบว่ามันเป็นกลิ่นที่เป็นกลิ่นสดชื่นนะคะ พลอยชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้หมดแล้ว แต่ว่าถามว่าพลอยจะซื้อต่อไหมเนี่ย ตอนนี้พลอยก็ ไปซื้ออีกตัวนึงมาใช้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดตัวนั้นไม่ดีก็คงกลับมาใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าพลอยก็ว่ามันโอเคกับผิวหน้านะคะ ก็ล้างแล้วผิวไม่แห้งตึงเลย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับว่ามันทิ้งความหนืดหรือความอะไรไว้บนใบหน้านะคะพลอยก็โอเคกับตัวนี้มากๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น Bifesta Cleansing Lotion นะคะ ซึ่งตัวนี้พลอยชอบมากถึงมากที่สุด คือแบบว่าที่สุดเลยอะ คือก่อนหน้านี้พลอยเคยใช้ตัวที่เป็นBioderma แล้วนะคะ มันก็ดีแหละในความเป็น Cleansing Lotion แต่ด้วยความรักด้วยความที่ราคามันค่อนข้างสูงพลอยก็เลย พลอยไม่ค่อยอะไรกับพวกราคาสูงเท่าไหร่นะคะ แล้วมาเจอตัวนี้ที่ราคาลดลงมาหน่อย แล้วคุณภาพก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ซึ่งพลอยชอบมาก แล้วพลอยไม่แน่ใจนะว่ามันมีแอลกอฮอล์หรือเปล่า แต่ว่าความรู้สึกพลอยคือมันไม่มีแอลกอฮอล์ แล้วเช็ดแล้วมันก็ไม่รู้สึกว่าหน้าเราแห้งตึง มันให้ความรู้สึกแบบเหมือนกับว่า หน้าเรายังชุ่มชื้นอยู่ค่ะ ถึงแม้ว่าพลอยจะเป็นคนผิวมัน แต่พลอยก็ไม่อยากให้หน้าพลอยแห้งแบบว่า อึก เข้าใจไหมคะ ก็ตัวนี้พลอยใช้มาหมดหลายขวดแล้วค่ะ แล้วก็ยังไปซื้อตุนเรื่อยๆ ณ ตอนนี้คือพลอยชอบตัวนี้มากถึงมากที่สุด ยังไม่เจอตัวไหนที่ถูกใจพลอยนะคะ แต่ว่าล่าสุดเหมือนจะเห็นตัว cleansing ตัวใหม่มามั้งชื่อ Cleansing Vivi อะไรสักอย่างค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะเอาตัวนั้นมาลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ณตอนนี้พลอยชอบ Bifesta ตัวนี้มากๆค่ะ มาพูดกันถึงตัวต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ Nivea In Shower Body Lotion นะคะ ตัวนี้สำหรับผิว ธรรมดานะคะ เพื่อผิวนุ่มชุ่มชื้นอิ่มน้ำ ตัวนี้พลอยก็ชอบมากเหมือนกันค่ะ คือเป็นตัวที่หมดแล้วพลอยไปซื้อต่อนะคะ จำราคาไม่ได้นะ ตอนนั้นที่พลอยซื้อเนี่ย มันเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ๆนะคะ แต่ว่า ก็ไปซื้อตุนเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังใช้ ก็ยังใช้อยู่ค่ะ ในห้องน้ำก็ยังคงอยู่นะคะ พลอยรู้สึกเหมือนกับว่า คือพลอยปกติพลอยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทา พวกครีมหรือว่าพวกโลชั่นอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยเพราะอากาศที่ภูเก็ตมันร้อน แล้วถ้าทาอะไรพวกนั้นนะคะ มันจะรู้สึกเหมือนเหนอะหนะที่ตัวนะคะ แต่ว่าตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นโลชั่นที่เราเอาไว้ ใช้หลังจากอาบน้ำ ใช้เสร็จแล้วก็ล้างออกใช่ไหมคะ พลอยก็จะเลยรู้สึกเหมือนกับโอเคผิวมันชุ่มชื้น แต่มันก็ไม่ได้ทิ้งความมันหรือว่าความหนืดๆลื่นๆเอาไว้ค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็ช่วยให้ผิวเรานุ่มนะคะ แต่ว่าก็ไม่มีความรู้สึกหนืดอะไรอย่างนั้นนะคะ ก็ชอบมากๆค่ะ ต่อไป เป็น ตัวนี้ค่ะ ครีมอาบน้ำของ Soap and Glory นะคะ ตัวนี้ Clean Girl Body Wash นะคะ ก็กลิ่นตัวนี้หอมค่ะ หอมมากๆ เป็น ครีมอาบน้ำที่พลอยใช้หมดไปช่วงที่ก่อนที่จะหมดหน้าหนาวค่ะ ช่วงประมาณธันวาเข้ามกราค่ะ พลอยก็ใช้ตัวนี้หมดไปนะคะ ซึ่งกลิ่นมันจะเป็นกลิ่นออกโทนอุ่นๆ แต่หอมแบบว่า หอมดอกไม้เหรอ พลอยก็ไม่แน่ใจเรื่องกลิ่นหอมนะคะ แต่ว่า มันหอมมากค่ะ จริงๆแล้วในลายเนี้ยคือก็หอมหมดทุกตัวเลย ทั้งตัวโลชั่นของเขานะคะ ตัว body butter เอย ตัว hand cream มั้ง ถ้าพลอยจำไม่ผิดนะ ซึ่งถามพลอยว่า ชอบไหม อันนี้พลอยชอบค่ะ แล้วก็คิดว่าจะซื้อต่อไหม ถ้ามันมีโปรโมชั่นพลอยจะซื้อต่อค่ะ แต่อันเนี้ยเป็นอะไรที่อย่างนึงที่พลอยเสียใจคือ ตอนที่พลอยซื้อตัวเนี้ยค่ะพลอยซื้อคู่กันกับอีกตัวนึง ซึ่งมันอยู่ในโปรโมชั่นซื้อ2ชิ้นลด 50% หรือซื้อ2แถม1อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ แล้วซื้อมาใช่ไหมคะ พอใช้ตัวนี้หมดปุ๊บพลอยก็ไปเอาอีกขวดนึงมาใช้ แต่ปรากฏว่าไอ้ขวดนั้นน่ะมันไม่ดีเหมือนขวดนี้อะค่ะพลอยลืมบอกไปค่ะว่าตัวนี้เวลาใช้ความรู้สึกคือ กลิ่นหอม แล้วก็ ผิวชุ่มชื้นดีค่ะ แต่ว่ามันอาจจะทิ้งความลื่นไว้นิดหน่อย แค่นิดหน่อยค่ะ ไม่ถึงขนาดทำให้รำคาญ ซึ่งเป็นอะไรที่พลอยรับได้ มีคนเปิดประตูเข้ามา ค่ะ ก็ ถึงไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ ก็คือพลอยซื้อตัวนี้มาในโปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะคะ แล้วมันน่าเสียใจตรงที่พอใช้ตัวนี้หมดใช่ไหมคะพลอยก็จะไปเอาอีกขวดนึงมาใช้ แต่ว่าไม่ได้เป็นกลิ่นเดียวกันนะคะ เป็นอีกกลิ่นนึง แล้วพอมาใช้ปุ๊บความรู้สึกพอมันไม่ดีเหมือนกับตัวนี้ มันมีความรู้สึกแปลกๆ เอ๊ะ ทำไมใช้แล้วสิวที่หลังขึ้น คือปกติพลอยก็เป็นคนที่สิวที่หลังขึ้นง่ายอยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ เพราะฉะนั้นทำไมมันแปลกๆ ความรู้สึกของโลชั่นก็ไม่เหมือนกัน ก็เลยหยิบวันที่ขึ้นมาดูค่ะว่าหมดอายุตอนไหน ซึ่ง มันหมดอายุไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้เป็นคำเตือนนะคะ ก็ Soap and Glory เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นพวกซื้อ 1 แถม 1 หรือว่าซื้อ 1 ชิ้นอีก 1 ชิ้นลด 50% อย่างเงี้ยค่ะมาบ่อย แต่ว่าให้เพื่อนๆระวังสักนิดนึงนะคะว่าเวลาซื้อเนี่ยให้ดูวันหมดอายุให้ดีนะคะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยพลอยเสียดายมากเลยอะอุตส่าห์ซื้อมาแล้วมันก็ดันหมดอายุอะค่ะ ซึ่งก็มันใช้ไม่ได้ไง ซึ่งก็ถือกับว่าเราซื้อสิ่งนี้ในราคาแพงขึ้นนะคะ ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นอีกพลอยก็จะไปซื้อมาใช้อีกค่ะ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้แหละ เพราะว่า ขวดใหญ่ในห้องน้ำก็ยังคงอยู่นะคะ ตัวโดบตัวนั้นนะคะ ต่อไปนะคะก็ เป็น ตัวนี้เลยค่ะ Maybelline Makeup Remover นะคะ ตัวนี้ใช้ดีค่ะ มากๆ จริงๆ เป็นตัวที่พลอยใช้มาตั้งแต่ เริ่มหัดแต่งหน้าใหม่ๆนะคะ ก็ใช้มาตลอดหมดไปหลายขวดแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน รู้แค่ว่ามันใช้ดีนะคะ ดีมาก แต่ถามว่าณตอนนี้ให้พลอยซื้อต่อไหมพลอยคงไม่แล้ว เพราะว่าพลอยค้นพบอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็ มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าพลอยไม่กลับไปตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะพูดถึงตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้ค่ะ ของ Divinia เหมือนกัน ก็เป็น Eye and Lip Makeup Remover เหมือนกันนะคะพลอยรู้สึกเหมือน คือเดี๋ยวนะดูปริมาณพลอยจำราคาของ 2 ตัวนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้ 70 ml นะคะ ตรงนี้เป็น 125 ml อันนี้ราคารู้สึกจะ 90 กว่าบาทมั้ง อันนี้รู้สึกจะเท่าไหร่แล้วว่า 200 กว่าบาทหรือยังไงนะคะสักอย่าง โทรศัพท์ดัง ฮัลโหล กลับมาต่อกันที่ Divinia นะคะ ก็เอาเป็นว่า พลอยก็จะซื้อตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะ มีแต่ของอยู่ในห้องน้ำเนาะ ตัวนี้ค่ะ L'Oreal ซื้อมาช่วงลดเหมือนกันค่ะ ใช้ดีมากนะคะ ถ้าลดอีกจะไปซื้ออีกแน่นอนค่ะ ก็มันช่วยให้ผมนุ่มดีค่ะ ผมพลอยเป็นคนที่ ผมไม่มีน้ำหนัก ผมแห้งนะคะ แต่ไม่แตกปลายค่ะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้บ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าชอบมาก แต่ที่ชอบของเขามากกว่าคือตัวนี้ค่ะ เป็น รุ่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นตัวเดียวกันแต่ว่า ตัวนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอะ treatment นะคะพลอยก็สระผมเสร็จปุ๊บ เอาตัวนี้หมักนะคะ ประมาณ 5 นาที แล้วพลอยก็ทำนู่นทำนี่ ขัดห้องน้ำอะไรไปตามภาษา จากนั้นพอเสร็จแล้วพลอยก็ล้างออกแล้วผมก็จะนิ่มขึ้นมากๆ ใช้ดีค่ะ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมรีบพูดนะคะ เพราะว่า พลอยต้องไปแล้ว <laughs> พลอยไม่เหลือเวลาแล้ว ต่อไปนะคะเป็นตัวนี้ค่ะ โฟมล้างหน้านะคะของ Artistry นะคะ Pure White Cleanser ใช้ดีค่ะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเอาเป็นว่าใช้ดีแล้วกันแต่ถามว่าจะซื้อต่อไหมคงไม่ซื้อต่อแล้วค่ะเพราะมันแพงมาก นะคะเราคงไม่ได้เจอกันอีกและอีกอย่างคือ เดี๋ยวไปพูดอีกตัวหนึ่งดีกว่าค่ะที่เป็นของ Artistry เหมือนกันนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ยาสีฟัน Glitter นะคะก็เป็นของไม่ใช่ของ Artistry ดิเป็นของ Amway เหมือนกัน ก็ราคาไม่แพงนะถ้าถามพลอยอะแต่ถามว่าจะซื้อต่อไหมพลอยคงไม่ซื้อแล้วเพราะว่าพลอยไม่กล้าเข้าไปในศูนย์นะคะเพราะว่าพลอยกลัว เวลาเข้าไปแล้วแบบทุกคนจะแบบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่กล้านะเกิดว่ามีโอกาสก็อาจจะซื้ออีกค่ะมันใช้ดีนะคะตัวต่อไปตัวสุดท้ายไปจะหมดแล้วด้วย ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ Biore UV Aqua Rich นะคะเป็นตัวที่พลอยใช้จนแบบว่าสุดๆสุดๆจริงๆนะคะสังเกตว่าพลอยแบบยอมตัดหลอดเพื่อที่จะใช้จนหยดสุดท้ายไม่เหลือเลยเห็นไหม ก็เอาเป็นว่าใช้ดีไม่ต้องพูดอะไรมากนะคะก็วิดีโอนี้ต้องไปแค่นี้แล้วค่ะ ต้องขอโทษจริงๆที่จะต้องรีบนะคะในช่วงท้ายของวิดีโอเพราะว่าพลอยไม่ว่างแล้วพลอยมีภารกิจสำคัญนะคะยังไงก็มาเจอกันวันหน้าแล้วกันนะคะเดี๋ยววันหน้าก็จะทำวิดีโออื่นๆตามมาอีกนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย จ้าวอะพื้ เสียใจเหลาไม่เจอเหลาเอว กี่นาทีแล้วเนี่ย11 นาทีแล้วว้าว ลืมพลอยลืมบอกไปนี่หว่าเอ้ย พูด ไม่รู้เรื่องอีกแล้วแชมพู อายไลเนอร์แป๊บเดียวสถาพรเราจะเสร็จแล้ว นี่ทิ้งไว้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ค่ะ เสียงรองเท้าก๊อกแก๊ก แป๊บเดียว อัดวิดีโออยู่แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วอ่ะจ๋า เสียงรองเท้าก๊อกแก๊ก